ยี่สิบเอ็ด สวย ขอยี่สิบสองเบิ้ลสักทีไป เฮ้ยยี่สิบสองมาแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เดี๋ยวนะหินจะหมดปะเนี่ยยี่สิบสี่ไป เฮ้ยยี่สิบสี่เอาว่าเวลาติดติดรัวยี่สิบห้า เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ni no Kuni นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาหาเลือกสิ่งกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลองตีบวกรัวๆนะครับ ตามที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันแล้ว ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยมันเปิดไอตัว เอ็น เอฟ ที แล้วใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ร้านค้าแล้วก็แลกเปลี่ยน ทำให้ตัวหินเทอร์ไลท์เนี่ยที่ตอนแรกมันหาค่อนข้างยากใช่ไหมครับ ต้องใช้เวลาฟาร์มเนี่ยมันหาได้แบบ unlimited เลย ถ้าเกิดสมมติใครจะซื้อ ก็ทำให้แบบว่าทำของอะไรพวกนี้ครับสะดวกขึ้นเยอะ โดยที่ตัวหินตีบวกที่เตรียมมาวันนี้เนี่ยก็จะมีตามในจอเลยนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะตีได้ขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันครับ ถ้าเกิดสมมุติแบบว่าตีได้น้อยเกินไปก็อาจจะเดี๋ยวค่อยตีเพิ่ม หรือถ้าเกิดตีได้เยอะโอเคแล้วก็อาจจะเบรกก่อนอะไรเงี้ยครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเริ่มตีบวกกันเลยนะครับ ก็ไล่เป็นจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับ เข้าใจง่ายดี อาวุธก่อน แล้วก็พวกเกราะ แล้วก็ตัวประดับนะครับ อาวุธจริงๆเจแอบเสียดายเจไม่น่าตีกระจายกันเลยเนี่ย ตอนนี้เจตีไปสิบห้า สิบห้า สิบสองใช่ไหม จริงๆน่าจะรวมเป็นแบบว่าชิ้นเดียวเยอะๆดีกว่า เผื่อแบบจะได้ทะลุยี่สิบไปแล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยนหินไง คือเราอาจจะแบบหินขั้นกลางหมดหรือหินขั้นถัดไปอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรก็พลาดไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้นะครับ ตีเป็นตัวธนูไม้แล้วกันนะ เพราะช่วงนี้พยายามปั้นธาตุไม้อยู่ แต่ว่าเวกน้อยมากเลยใช่ไหม สุ่มไม่ค่อยได้ซ้ำเลย โอเค ก็ตอนนี้มีแค่นี่เองครับ มีแค่ยี่สิบเอ็ดก้อนใช่ไหมครับ ก็คือได้เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเอ็ดก้อนคือได้สิบคลิก โอกาสติด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าถ้าสมมุติตาม rate เลยก็คือติดประมาณสามคลิกอาจจะได้จบแค่สิบแปดนะ ถ้าเกิดจบแค่สิบแปดก็ซวยเลยใช่ไหม ก็คือแบบว่ามีหินขั้นถัดไปแต่ว่ายังอาจจะยังใช้ไม่ได้ต้องรอแบบใช้ข้าวถัดไปนะครับ อืม ก็ไปลุยเลยแล้วกันนะ ขอถ้าเกิดดวงดีๆเนี่ยคือถึงยี่สิบนี่คือทะลุต่อได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม รอเวลาจัดไปนะครับ คลิกแรกไปฮึบ เรียบร้อย เอ้ยติดด้วย ใช้ได้อยู่ ติดอย่างนี้รัวๆได้ไหมเนี่ย คลิกสองติด ไม่ติด โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็ตาม rate เลยเนาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาแต่ว่าของพังด้วย แต่ยังดีนะครับ มีที่ซ่อมเหลืออยู่ อ่า โอเค ก็สองคลิกติดหนึ่งอะ สวยๆไป ติดหน่อย อย่าให้มันขึ้นยี่สิบมากเลย จะได้แบบว่าใช้ตัวหินขั้นถัดไปด้วยไง ฮึบ ไม่ติดนะ โอเค กลับมาเท่า rate แล้ว เอ้า แล้วพังทุกรอบเลยเหรอ คือถ้าเกิดพังรัวๆเนี่ย ถึงที่ซ่อมเราจะเหลือเยอะ แต่ว่ามันก็อาจจะ <laughs> ไม่พอใช่ไหม มา สามคลิกติดหนึ่ง ตาม rate เป๊ะเลย ติดหน่อยฮึบ โอ้โห แตกรัวเวรกรรม อันนี้ไม่สวยแล้วเนี่ย อันนี้คือแตกแตกทุกคลิกเลยนะ แล้วโอกาสพังเนี่ยมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันโดนทุกคลิกเลย แป๊บหนึ่งถอดใส่ก่อนเปลี่ยนดวง เหลืออีกหกคลิกเองอะต้องแบบติดรัวๆเลยถึงจะขึ้นแบบยี่สิบได้ ไม่ติดว่ะ โอ้แล้วพังด้วยปะเนี่ย เจ๊ว่าไม่ใช่แล้วอันนี้คือ ไม่ไม่ดีละ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมมันพังทุกรอบเลย ออกมาก่อนสิ แล้วลองเปิดเข้าไปตีใหม่ มันไม่ คือมันไอตัวไม่ติดยังไม่แปลกไง แต่ไอตัวพังนี่มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันพังทุกรอบนี่น่าจะหยาบอยู่ ไป ได้อีกห้าคลิกอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ เอ้ย ไม่ติดรัวเลยอ่ะ อีกสี่ <laughs> เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือผ่านไปกี่คลิกแล้วตอนแรกมี เอ่อสิบคลิกใช่ไหมตอนนี้เหลือสี่คลิก เออ ประมาณแบบหกคลิกติดแค่หนึ่งเองอ่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลอมแล้วเนี่ย โห ตอนแรกคลิกแรกมานี่อย่างดีใจใช่ไหมคลิกมาถึงปุ๊บติดเลย ตอนนี้คือไม่ใช่แล้วเละเทะ เอ้ย ติดแล้ว โอเค สวย อ๋อ แล้วมันเดี๋ยวเป็นเป็น tier สามก้อนละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่หว่า เท่ากับว่าหินเจไม่น่าพอแน่ๆ ต้องแบบว่ารอแบบอาจจะแบบ week หน้าซื้อกล่องเพิ่มแล้วให้มันมีหินอันนี้เพิ่มอะครับ หรือว่าถ้าเกิดหินธาตุไม้เจมีไหม จริงๆมันเอาไอ้ตัวหินอันนี้ไปแลกเป็นไอ้นี่ได้มั้ง แลกกลับมาเป็นหินขั้นถัดลงแบบว่าถอยลงมาได้หรือเปล่าเจไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอลองไปดูก่อน อืม เพราะว่านี้ไม่พอแล้วไง หนึ่ง สอง สามติด ฮึบ ไม่ติดจริงๆด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดยากมาก โอเค ต่อนะครับ ไป หนึ่ง สอง สามติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยได้อยู่ โอเค สิบแปด แล้ว แล้วทีนี้ยังไงต้องมีหินไม้ใช่ไหม เดี๋ยวเจขอไปลองดูก่อน เหมือนจำได้มันแลกย้อนกลับมาได้หรือเปล่า หรือไม่ได้วะ แลกเปลี่ยนโทเค็น ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ต้องเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดสมมติเจ อยากแลกอันนี้ ก็คือต้องใช้หินขั้นก่อนหน้า ไม่ได้เนาะ ไม่มี งั้นไม่เป็นไรอ่ะ ก็คืออาวุธก็คืออาจจะต้องติดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอแบบรอรีกล่องหรือว่ารอรีอะไรเงี้ย จริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติไม่ตีกระจายเนี่ย สิบสอง สิบห้า เนี่ย เอาไปรวมชิ้นเดียวอาจจะได้อยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยแก้นะครับ ทีนี้เดี๋ยว ดูก่อนอันนี้อัดคลิปแล้วเนาะ อ่านแล้ว โอเค ตีบวกต่อนะครับ ขัดเงาใช่ไหม เสริมพลังอะ ตรงส่วนอาวุธหมดแล้วใช่ไหม ต้องค้างไว้สิบแปดก่อน ทีนี้มาส่วนเกาะต่อเกาะก็เหมือนกัน <laughs> พลาดไปแล้วตีกระจายไง เออ ตอนแรกลืมนึกเรื่องที่แบบมีหินขั้นถัดไป อ่ะ ก็ตีนะครับ ตัวเกาะ อันนี้มีค่อนข้างเยอะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดูได้อยู่นะ แต่ว่ากลัวหินเทอร์ไลท์หมดเหมือนกัน ถ้าเทอร์ไลท์หมดนี่อาจจะต้องไปซื้อเพิ่มก่อน มันได้กี่คลิกกว่า อันนี้ไม่ได้ประมาณ สี่สิบ คลิก เทอร์ไลท์ก็พออยู่ สี่สิบ คลิกไป สิบหก เละ กลวยที่ซ่อมนี่หมดจังเลย มันจะพังทุกรอบไม่ได้นะ ฮึบ โอ้โห พังสอง ถ้ารัวมันจะติดดีกว่านี้ไหม ไหนลองรัวสิ รัวติดหนึ่ง รัวติดสอง เฮ้ย รัวแล้วติดว่ะ สาม เอาไม่ติดละ โอเค เดี๋ยวเจลองรัวสิ เฮ้ย แต่รัวเหมือนเหมือนใช้ได้เนี่ย นี่ดูดิ รัวแล้วเหมือน rate ดีกว่า หรือคิดไปเอง แต่ที่ซ่อมเจจะหมดอะดิ ตอนนี้มันเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมใช้สาม โอ้ มันใช้เทอร์ไลท์ห้าสิบด้วย เดี๋ยวตีไม่พอปะเนี่ย โอ้โหจบละ เฮ้ยได้อยู่ สิบแปดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ คือกลัวเทอร์ไลท์ไม่พอเดี๋ยวต้องก็ต้องไปซื้อเพิ่มมาทั้งนั้น เอ้ยยี่สิบแล้วโอเคสวย อันนี้ก็ยังเป็นเท่าเดิมนะครับโอ้แต่ว่าโอกาสพัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเดี๋ยวต้องไปซื้อทั่งเพิ่มสรุปคือหมดทุกอย่างใช่ไหม โอเคก็เจ็ดสิบเทอร์ไลท์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดทึบ ไม่ติดโอเคพังด้วย เยี่ยมยอด ไม่ติด พัง ไม่ติดพังโอ้โหพังรัว ยังไงสิเนี่ยขาดอีกขั้นเดียวมันจะได้เปลี่ยนหินล่อติดหน่อยดิ ไม่ติดเลยว่ะ หืม ไม่ใช่ละมั้งไม่ใช่ละมั้งเดี๋ยวนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือก่อนหน้านี้มันก็ติดโอเคแต่ว่าตอนนี้มันเจ๊งแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ <laughs> ทำยังไงสิ หนึ่งสองสามติดฮึบ โห ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหนียวมากอะประมาณจะสิบคลิกแล้วป่ะเจไม่ได้นับเลยเจคลิกรัวๆตะกี้ ได้หน่อยเถอะลูกพี่ฮึบ ไม่ติดจริงอะแล้วต้องซ่อมรัวๆเลยอะ โคเวอร์เต็มบ้านแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดฮึบ ไม่ติดอีกแล้ว พี่เดี๋ยวนะ <laughs> มันได้ประมาณห้าคลิกมันจะไม่ติดจริงเหรอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายเหนียวมากเลย ทำอย่างไรดี แป๊บหนึ่งออกเข้ามาใหม่จะช่วยไหมเนี่ย ไปตัวละคร ขัดเงา เลื่อนขั้น อ่ะนี่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดฮึบ โอ้โห แห้งกิ๊บ ทำไมเหนียวจังเลยอ่ะ อันนี้คือเจไม่ได้นับคลิกแล้วประมาณสิบคลิกได้แล้วป่ะ โอ้โหนี่ไงติดสักที <laughs> โอเคครับยี่สิบแล้วนะ แล้วทีนี้อ้าว มันไม่ได้ตีตรงนี้ต่อเหรอเดี๋ยวนะ อ้าวเดี๋ยวนะ แล้วพอยี่สิบเสร็จแล้วยังไงต่อ เอ่อสามารถเสริมพลังได้ที่พี่น้องจาวี่ คืออะไรวะเจไม่แน่ใจ โอเคก็งั้นเดี๋ยวตีอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันมันเหลือประมาณสิบเจ็ดคลิกนะครับของตัวเสื้อก่อนนะ ไปลุย แล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดเทอร์ไลท์เพิ่ม แต่ตัวที่ซ่อมนี่ก็จะหายหมดแล้วนะ ไหนดูดิเหลือกี่คลิกเนี่ย อันนี้รัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจตัดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวคล้ายๆกับมาต่อแบบคล้ายๆกับท่อนสองแล้วกันนะ โอ้แต่นี้ก็คือเละอยู่ได้ยี่สิบแค่ตัวเดียวครับถ้าดูทรงอย่างนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งก็อันนี้เทอร์ไลท์หมดนะครับแต่ว่าเทอร์ไลท์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเทอร์ไลท์เดี๋ยวไปจัดเพิ่มใช่ไหมแต่ว่าตัวเกาะนี่ก็น่าจะหมดเหมือนกันมั้งก็คือเดี๋ยวถ้าตีเกาะก็คือต้องไปตีชิ้นนี้ต่อเฉยๆครับอืม อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ part แรก โอเคก็มาต่อกันนะครับก็ได้ตัวเทอร์ไลท์มาละไปซื้อมาละแล้วก็ไอ้นี่ครับตัวธนูตีเพิ่มได้นิดนึงนะพอดีเจไอ้นี่อัพค่าพลังมาแล้วมันมีแพ็คเด้งมาก็ถ้าเกิดสมมติไอ้เนี่ยได้เจ็ดคลิกใช่ไหมถ้าเกิดเจ็ดคลิกอันนี้ขึ้นยี่สิบได้ก็ตีธนูเกินยี่สิบได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเจ็ดคลิกนี้ไม่ได้ยี่สิบก็ไว้คราวหลังใช่ไหมโอเคก็ไปเลยแล้วกันนะครับตัวเงินมีแล้วเนาะเทอร์ไลท์มีแล้ว ได้เจ็ดคลิกอะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ พอเป็นไปได้อยู่นะแต่ว่าก็ไม่รู้โอกาสไม่ได้ก็เยอะใช่ไหมแปดคลิกแรกติดเลยได้ไหม ฮึบ เอ้ยติดเลยเอาว่าขออีกคลิกเดียวอีกคลิกเดียวมันจะได้ขึ้นเป็นขั้นยี่สิบแล้วได้ไปตีต่อไง อ๋อแต่ว่ามันอ๋อไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมโอเคแต่ใช้เทอร์ไลท์มากขึ้นครับแต่เปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามก้อนเท่าเดิม ไม่เป็นไรเทอร์ไลท์มันยังบอกว่าหาซื้อง่ายกว่าตัวอันซ้ายใช่ไหม ยี่สิบห้าติดเอ้ยสวยครับติดสองที่ติดเอาว่า ได้แล้วแล้วก็ทีนี้มันต้องไปตีที่ไอเนี่ยต้องไปตีที่พี่น้องจาวี่เดี๋ยวก่อนละกันเท่ากับว่าตอนนี้เจมีเหลือเจตีอันนี้ต่อดีไหมเนี่ย อันนี้มีคลิกเดียว ปิ๊งปิ๊ง กดไปก็ได้มั้งคลิกเดียวมันเป็นหินไอ้นี่พอดีไงหินโฮลี่พอดี ฮึบ เอ้ยติดด้วยว่ะพอรอบนี้กลับมาติดรัวๆเลย ทีนี้ ควรจะตีต่อไหมเจคิดก่อน ถ้าตีไปเลยเหรอเจต้องเอาหินนี้ไปใช้ทำอะไรหรือเปล่าวะเจอาจจะต้องใช้หินนี้ในการแบบว่าถ้าเกิดจะเลื่อนขั้นธนูต่อใช่ไหม เดี๋ยวนึกก่อนนะ ก็ ยังไม่ตีแล้วกันอะเดี๋ยวไปตีไอตัวพี่น้องจาวี่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาแล้วครับไอตัวพี่น้องจาวี่ใช่ไหมระบบนี้จริงๆเจก็เพิ่งมาตีเนี่ยยังงงๆเหมือนกันแต่ก็คือประมาณนี้ใช่ไหมใส่ของเข้าไปก็คือใช้เทอร์ไลท์เหมือนเดิมแล้วก็ใช้ไอตัวหินขั้นถัดไปใช่ไหมครับแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะหินม่วงด้วยคลิกละสามสิบก็ถือว่าเยอะอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามีแค่สองร้อยสิบเอง โอเคก็ไปยี่สิบเอ็ดนะครับอัตราการเสริมพลังติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารอบนี้เท่าที่อ่านมาก็คือสมมติไม่ติดอ่ะมันจะลดขั้นด้วยนะแต่ถ้าเกิดสมมติต้องบอกว่าไงดีล่ะลดขั้นแต่ว่าไม่ลดไปต่ำกว่ายี่สิบนะครับอ่ะลองดูยี่สิบเอ็ดไป เดี๋ยวนะนี่ไง มันบอกว่าคล้ายๆกับว่าในการเสริมพลังเวทมนต์ดำล้มเหลวจะมีผลโทษต้องการดำเนินเสริมพลังหรือไม่ ดำเนินการไม่ดูอีกใช่ไหมปุ๊บ อ่ะอย่างเงี้ยคือไม่ติดปะก็คือยี่สิบเท่าเดิม โอเคได้ cover เหมือนเดิม โอ้แต่ว่าหนักอยู่นะเพราะว่าหินนี่มันจะหมดไง แต่ยี่สิบเอ็ด เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนใจเย็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แตกสองที่ติดเลยเหรอ แย่แล้วแย่แล้วดวงไม่มาเลย หินจะหมดนะสิแต่ว่าจริงๆมีเป็นสีรุ้งนะครับ แต่ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย สามที่ติดโอ้โหสามทีแตกสามที ไหวปะเนี่ยเพื่อน ยี่สิบเอ็ดน้อย แล้วไม่ใช่เจตีติดยี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วกลับมายี่สิบอีกนี่ร้องกรี๊ดเลยนะฮึบ เออยี่สิบเอ็ดมาแล้วพลังเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับขั้นหนึ่งเนี่ยดูดิ มันแบบว่าคล้ายๆกับยิ่งบวกเยอะมันต่อขั้นมันยิ่งเยอะใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ยี่สิบสองได้ไหม ฮึบ โอ้โหแล้วเนี่ยกลับไปยี่สิบป่ะ มันจะกลับไปอย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นขึ้นลงลง แย่แล้วอ่ะ ยี่สิบเอ็ดก่อน ยี่สิบเอ็ดสวยๆฮึบ โอเคเนี่ยกลับมายี่สิบเอ็ด แล้วยังไงแล้วเจคลิกอีกอันนึงมันจะกลับไป ไอ้นี่ปะเนี่ยยี่สิบปะเนี่ย คือเดี๋ยวนะเจต้องคิดก่อนว่าเจจะได้ตีอันอื่นอีกไหมน่าจะไม่ได้ตีอันอื่นแล้วมั้งก็คือตีแต่ก้อนนี้แหละมั้งครับก็ งั้นเดี๋ยวตีใส่ไปก็ได้ละมั้ง แล้วมีหินจริงๆมีหินอันนี้เอาไปแลกเป็นไอตัวอันนี้ได้ก้อนหนึ่งด้วยใช่ไหม อืมก็ไป ยี่สิบสองสวยๆฮึบ โอ้โหเรียบร้อยแล้วแม่งกลับไปยี่สิบอีกแล้วมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ จบละ ทำอย่างไรดี ก็คือหินอันนี้หมดต้องไปหาซื้อเพิ่มก่อนนะครับมันซื้อในช็อปได้ คือใช้หินอันนี้แลกได้ ก็ยังไงดีล่ะแลกมาสักมันต้องแลกอะเนาะ สิบคลิกไหมอ่ะ เอามาสักสิบคลิกก่อนแต่เดี๋ยวหินจะหมดด้วยนะ สิบคลิกไปต่อจริงๆมันต้องเก็บไว้ใช้กับตีส่วนอื่นด้วยไง <laughs> มันไม่ใช่ว่าเราเราตีแต่อาวุธไง ไป หนึ่งสองสาม ยี่สิบเอ็ด สวย ขอยี่สิบสองเบิ้ลสักทีไป เออยี่สิบสองมาแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เดี๋ยวนะหินจะหมดปะเนี่ยยี่สิบสี่ไป เฮ้ยยี่สิบสี่เอาว่าเวลาติดติดรัวยี่สิบห้า โอ้โหกลับไปยี่สิบสามละไม่ใช่เดี๋ยวทีนี้ไหลลงยาแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเบรกก่อนได้สามคลิกอะถ้าเกิดดวงดีสุดก็ยี่สิบหกใช่ไหม เอาหน่อยสักยี่สิบห้าก็ได้มั้ง ไปไปไปยี่สิบห้าสวยๆ ยี่สิบห้า หนึ่งสองสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบห้า เฮ้ยยี่สิบห้ามาแล้วโอเคเดี๋ยว แต่จริงหินมันยังเหลือนะจะคลิกต่อดีไหม ใจไม่กล้าพอหรือเดี๋ยวมันเหลือยี่สิบสี่อ่ะเบรกไว้ยี่สิบห้าก่อนแล้วกันเลขยี่สิบห้ากำลังโอเคใช่ไหมครับโอเคทีนี้มาต่อส่วนเกาะใช่ไหมครับก็ตะกี้ part แรกเราทำไอ้นี่ไปเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ว่าต้องไปแลกหินอันนี้เพิ่มอยู่ดีอะเจว่าน่าจะหมดที่ไอ้ตัวนี้แหละ ก็เดี๋ยว แลกเพิ่ม max ไปเลยแล้วกันนะคิดว่าน่าจะต้องใช้เยอะๆก็คือตัวนี้แหละ โอเคก็คือได้หกร้อยชิ้นยี่สิบคลิกนะ ขอหมวกแบบยี่สิบห้าแบบตะกี้ได้ไหม อันนี้นะครับตัวหมวกเพราะว่าชิ้นอื่นมันยังไม่นี่ใช่ไหมมันยังไม่ยี่สิบเนี่ยตีไม่ได้อะ ก็จัดไป ได้สิบสามคลิกนะครับ ก็ขอสักยี่สิบห้าแล้วกันกำลังเลขสวยเลย ฮึบ อ่าหนึ่งได้แล้ว สอง โอ้โหเรียบร้อย ได้ cover มาเยอะมาก ขึ้นไปสวยๆไปหนึ่งติดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ยติดรั้วห้าห้าปิดจ็อบโอ้โหเหลือสามเวรกรรมเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่ง จังหวะไอ้นี่จังหวะลวดไม่ติดใช่ไหม ได้ยี่สิบสามอยู่นะครับจริงๆอยากเบรกสักยี่สิบห้าชิ้นเนี้ยได้ปะ ยี่สิบห้าสวยๆไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวจะได้เก็บหินอันนี้ไว้ตีอย่างอื่นด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ว่าจริงๆไอ้เทอร์ไลท์นี่ก็จะหมดอีกแล้วนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าทีเดียวติดยี่สิบห้า โอ้โหกลับไปยี่สิบสี่แล้วกลับมายี่สิบสาม เวรกรรมแล้วเหลืออีกสี่เม็ดเองอะแล้วมีให้แลกเพิ่มไหมเนี่ย มีให้จริงๆก็แลกเพิ่มได้นะถ้าเกิดจะเอาจริงๆอะแต่ว่าเก็บไว้ตีส่วนอื่นดีกว่าส่วนอื่นก็ยังใช้ไม่เสร็จเลยไง ยี่สิบสี่ โอ้โหเรียบร้อยแล้วเหลือยี่สิบสองละ ความโลภนะนะ ไปเหลือยี่สิบสอง ขอไปสวยๆยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหน่อย ยี่สิบสามโอ้ เรียบร้อยกลับมายี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะโอ้ตะกี้ยี่สิบสี่แล้วมันไม่ขึ้นยี่สิบห้าไม่งั้นเจพอแล้วไง ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ้โหเหลือยี่สิบ โคตรจบยังไงสิ ขึ้นไปยี่สิบเอ็ดไปเพื่อน โอ้โห ยี่สิบค้างจากยี่สิบสี่ เวรกรรมแล้วมันไม่ได้พลัง Awake ด้วยอ่ะเอาดิเดี๋ยวนะ งั้นทำไงดีเจแลกเพิ่มนิดนึงแล้วกันครับเอาเออันนี้มาอย่างน้อยๆให้มันเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วกันมันจะได้เป็นพื้นม่วงเนาะ มันแลกได้ตรงเนี้ย แลกเปลี่ยนโทเค็นเออไม่ใช่แลกเปลี่ยนโทเค็นโทษทีครับแลกเปลี่ยนเหรียญใช่ไหม เอาอันนี้ให้มันกลายเป็นยี่สิบเอ็ดได้ไหมเนี่ยเนี่ยเจแลกได้สองเม็ดมั้ง เอาทีละเม็ดพอแล้วกัน จะได้ไปตีอย่างอื่นด้วย เฮ้ยจากยี่สิบสี่เหลือยี่สิบเลยเหรอ เวรกรรมจริงๆติดหน่อยทีเดียวพอยี่สิบเอ็ดไปสวยๆ คือพับคือพับทีเดียวติด เออโอเคก็ยี่สิบเอ็ดก็ได้แล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่เหลือตีอย่างอื่น โอเคอันนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเจขอเข้าหน้าตีบวกแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามีอันไหนตีได้เพิ่มเพิ่มบ้างเนี่ย อันธนูเดี๋ยวนะธนูเจเสร็จไปแล้วใช่ไหมยี่สิบห้าก็คือตีธนูแสงต่อได้ใช้หินตีธนูแสงไปเลยใช่ปะ ก็ถ้าเกิดได้ยี่สิบก็เดี๋ยวไปลุ้นอันนี้ต่อได้ ไปยี่สิบสวยๆแต่มัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแปดคลิก หนึ่งอ่ะเรียบร้อยแต่คลิกแรก แก้ สามสิบห้าสวยๆ โอ้โหแต่สองที่ติด แต่สองที่ติดถอดออกมาก่อนใส่ใหม่เร็วค่ะดีสี่ขั้นเองหกคลิกสี่ขั้นยากอยู่ หนึ่ง โอ้โหแล้วมันแตะทุกคลิกเลยนะเอาเรื่องจัด ได้ห้าคลิกอ่ะ หนึ่ง เฮ้ย มันจะไม่ติดจริงเหรอสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ล่อไปห้าคลิกแล้วปะ สิบเจ็ดไป สิบเจ็ดมาแล้วสิบแปดไปเร็วจังหวะ โอเคจังหวะขึ้นรัวสิบเก้า ไม่ได้นะได้สิบแปดโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค่อยต่อนะครับตัวธนูธนูได้สิบแปดเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเจขอดูแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้งงๆนิดหนึ่งอ่ะมันมีหลายชิ้นอะเจจำไม่ค่อยได้ ธนูได้สิบแปดโอเคเกาะเกาะตีต่อได้ใช่ไหม เกาะเดี๋ยวตีอันนี้เป็นยี่สิบครับมีอยู่เก้าคลิก ใช่ไหมเก้าคลิกแล้วน่าจะหมดละจริงๆแรกอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิกได้แต่ไม่เป็นไรเอานี่ก่อน ไปสิบ เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบแปดเฮ้ยเฮ้ยสิบแปดสิบเก้ารัว โหเริ่มไม่ติดไม่เป็นไรตะกี้ติดมาสองคลิกคุ้มอยู่เหลืออีกสามคลิกสามคลิกเราต้องการสิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ เก้าโอ้โหไม่ติดว่ะ โอ้แล้วมันคาอยู่สิบแปดใช่ไหมไปปลุกพลังต่อไม่ได้ สิบเก้าไม่ได้อีกเรียบร้อย แต่ก็ยังดีอ่ะอยู่ที่สิบแปดไปนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยไปแก้ต่ออันนี้สิบแปดใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเจดูก่อนมันไม่น่าเหลืออันไหนตีต่อแล้วนะ จะมีตีต่อก็คือเอาไอเนี้ยสองเม็ดป่ะ อันนี้แลกได้เม็ดเดียวนะครับคือสิบอันนี้มันจะแลกได้ขั้นถัดไปใช่ป่ะมันก็คือมีสองคือตีไม่ได้ อันนี้ก็คือพอไปก่อน ทีนี้ตีประดับต่อนะครับ ประดับตีอันไหนดีตีอันพื้นฟ้าแล้วกันนะ แต่จริงๆเออนึกก่อน เจน่าจะใช้ หรือว่าเจจะตีอันสีขาวแล้วเผื่อโอนย้ายค่าตีบวกดีอะ อืม ตีอันฟ้าไปเลยก็ได้มั้งคงไม่เปลี่ยนแล้วล่ะช่างมัน <laughs> โอเค ไปครับลุย โอเคติดรัวๆตอนแรกยังง่ายอยู่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าติดรัวไม่รู้อะ บางทีมันแอนิเมชันช้าเฉยๆก็นึกว่าติดรัวไง ถ้าอันนี้หมดโอ้จริงๆถ้าเกิดอันนี้สมมติเราตีได้ถึงไอเนี้ยนะถ้าเราตีได้ถึงยี่สิบอะมันจะได้ต่อด้วยสิบเจ็ดเมตรนี้ได้อะคือต่อได้เยอะถ้าอันนี้ถึงยี่สิบนะแต่ไม่รู้ถึงได้ป่ะนะ อย่างเงี้ย <laughs> สภาพอย่างนี้ไม่น่าติด โหสองทีติด เฮ้ยแตกสามทีติดเลยเหรอ ถ้ารัวสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบโห อีกห้าคลิก อีกห้าคลิกอีกห้าคลิกติดหน่อย เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเหลือกี่คลิกเนี่ยเหลืออีกสองคลิกโหแล้วมันเพิ่งได้นี่ไงมันเพิ่งได้เอ่อสิบเจ็ดเองอะยากอยู่อะถ้าจะแบบเอาขึ้นไปแบบสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใช่ไหม ต้องดวงดี เนี่ยไม่ติดแหละ <laughs> จริงเหรอไม่ติดสักคลิกเลย เอาอันนี้มาแลกสักสามคลิกแล้วกันครับโหเสร็จเสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติอันนี้ได้ ถ้าอันนี้ได้ยี่สิบอะได้ได้ลุ้นเยอะไงเพราะว่าอันนี้มันมีตั้งสิบเจ็ดเมตรใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรค่อยๆก็ได้ครับก็สิบเจ็ดเอ่อเดี๋ยวแลกเพิ่มสามอันแล้วกันนะ คลิกหนึ่ง อ๋อแลกก่อน แลกเปลี่ยนใช่ไหม หรือว่าจริงๆถ้าเกิดสมมติมี Aetheryte เยอะๆนี่คือตี ตีอาวุธยับยับได้เนี่ยซื้อเอา Aetheryte มาซื้ออาวุธอันนี้รัวๆใช่ปะแล้วก็ซื้ออันนี้รัวๆเท่ากับว่ามันคลิกหนึ่งอะใช้ตัวเหรียญนี้พันหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวจะแลกอันนี้เพิ่มสามอันนะครับถูกป่ะตะกี้ หนึ่งสองสามใช่ไหมใช่ ก็คือได้มาได้มาคลิกหนึ่งอะถ้าติดก็ก็ยังไม่ได้อยู่ดีก็ก็ได้แค่ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวนะติดตั้ง อืมอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ คลิปนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะ <laughs> คือแบบว่ามันหลายชิ้นไงจำไม่ได้จะทำชิ้นไหน ไปคลิกเดียวติดตะกี้คือแบบว่ายี่สิบห้าไม่ติดหลายคลิกมากเลยคลิกนี้แหละติด หนึ่งสองสามฮึบ โฮ เอ้ยได้อยู่ก็ยังโอเคปิดสวยๆนะครับ อืมก็ น่าจะทรัพยากรหมดแล้วมั้งครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว ยังไงไว้เป็นต่อคราวหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็ยังไงถ้าเกิดถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.